สวัสดีครับ Bible Talk กับ อ.โปร ครั้งนี้ให้ชื่อเรื่องว่า ดำรงซึ่งความรักและความยุติธรรมนะคำว่าดำรงนี่หมายถึงว่ามีชีวิตอยู่หรือเป็นแบบนั้นนะฮะเหมือนกับเราเป็นมนุษย์นี่แหละแต่เราไปเรียนรู้อะไรมาเช่นเราเรียนหมอมาห้าปีแปดปีบางคนแปดปีจนเขาเป็นเป็นเหมือนจิตวิญญาณชีวิตของของความเป็นหมอเมื่อเขาเจอคนป่วยเมื่อเจอคนไม่สบายใช่ไหมเขาจะแสดงอาการในความเป็นหมอออกมาในการ take care ดูแลเอาใจใส่หรือวินิจฉัยได้เป็นอย่างดีพระเจ้าของเราก็เช่นเดียวนั้นพระองค์ดำรงซึ่งความรักและความยุติธรรม พระเจ้าที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ดูเหมือนว่าคนก็จินตนาการว่าพระเจ้าน่ากลัวมากที่พระเจ้าคอยมองและจับผิดคนบาปคนชั่วร้ายที่ไม่เชื่อฟังแต่มองอีกด้านหนึ่งพระเจ้าที่ที่เราเชื่อพระลักษณะของพระองค์ก็แสนดีนะฮะ เราสามารถได้รับการอภัยเราสามารถได้รับความรักจากพระองค์แม้ดูว่าธรรมชาติของพระองค์ระหว่างความยุติธรรมกับความรักนี่มันก็ทำให้เราความเป็นมนุษย์เราก็เข้าใจยากว่าทั้งสองลักษณะนี้จะอยู่ในเขาเรียกว่าในองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวกันได้อย่างไรนะครับ ถ้าโดยสติปัญญาของมนุษย์ที่มีความจำกัดในโลกนี้มันจินตนาการไม่ได้อยู่แล้วนะครับและบางครั้งเราพยายามจินตนาการอาจจะผิดเพี้ยนไปเลยก็ได้ยิ่งคนที่เขามีปัญหาต่อการยอมรับความดีงามของพระเจ้าก็จะมองไปรอบๆนะดูนั่นสิดูนี่สิดูนั่นนี่ ก็จะรู้ว่าทำไมพระเจ้าไม่จัดการกับสิ่งที่ชั่วร้ายที่เกิดขึ้นในโลกนี้หรือว่าคนบาปต่างๆที่กำลังทำสิ่งที่ไม่ดีต่างๆในโลกนะครับแล้วมองไปถึงสุดท้ายไปนู่นก็คือว่าเมื่อเวลาพิพากษาแล้วพระองค์ทรงแสนดีทำไมถึงทำให้คนตกนรกด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มองดูแล้วดูเหมือนว่ามันย้อนแย้งในความเป็นพระลักษณะของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงเป็นที่มีความรักแสนดีมีความอภัยไม่จำกัดอย่างนี้นะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วนะทั้งความรักและความยุติธรรมของพระเจ้าทั้งสองฝ่ายนี้ชี้ให้เราเห็นว่าพระเจ้านั้นสองแสนดีนะครับในความรักของพระองค์ก็คือว่าเมื่อคนหนึ่งเนี่ยทำบาปพระเจ้าไม่ได้จัดการกับเขาที่เขาปฏิเสธพระเจ้าในโดยทันทีทันใด แต่พระองค์ความรักของพระองค์ก็คืออดทนรอคอย ให้ถึงเวลาที่เขาได้มีโอกาสที่กลับใจเพื่อจะยอมรับพระคุณความรักของพระเจ้าผ่านทางกางเขนของพระเยซูคริสต์จนถึงที่สุดนะครับและความยุติธรรมของพระองค์ก็คือว่าเมื่อการพิพากษาสุดท้ายแล้วพระองค์ก็ไม่สามารถที่จะปล่อยคนที่ความผิดลอยนวลที่ยังอยู่ในความบาปและไม่เชื่อฟังพระเจ้าได้ เพราะพระองค์นั้นจะไม่พิพากษา อย่างยุติธรรมก็ไม่ใช่เป็นลักษณะของพระองค์นะครับ และเมื่อ เราได้ไปถึงสวรรค์นั่นแหละเราถึงจะรู้ทุกสิ่งที่เราไม่เข้าใจนะจะเกิดความเข้าใจอย่างกระจ่างแต่เมื่อเราอยู่ในปัจจุบันนี้ขอขอให้เราชื่นใจในความเข้าใจที่ว่าพระเจ้าผู้ทรงพิพากษานั้นทรงแสนดีเพราะพระองค์นั้นดำรงซึ่งความรักของพระองค์เสมอและพระองค์ทรงมีความยุติธรรมต่อเราหนุนน้ำใจพี่น้องสำหรับวันนี้นะครับให้เรานั้นรักพระเจ้าและชื่นชมยินดีในพระเจ้าผู้ทรงผู้เป็นพิพากษาที่ประเสริฐสำหรับเราเสมอหนุนน้ำใจพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับให้วางใจและติดตามพระเจ้าไม่ต้องไปมองผู้ใดมองที่ตัวเราเนี่ยและเราก็ดำเนินอย่างสัตย์ซื่อในวิธีทางของพระเจ้าถ้าพี่น้องเพิ่งฟังมาฟังคลิปถ้ายังไม่รู้จักพระเจ้าให้เปิดใจออกแล้วท่านจะรู้ว่าพระเจ้าทรงรักท่านอย่างแท้จริงไม่ใช่เป็นเพียงแต่พระเจ้าผู้พิพากษาเมื่อเราเปิดใจรับความรักของพระเจ้าหลังจากนั้นล่ะท่านจะเข้าใจว่าพระเจ้าเป็นผู้พิพากษาที่แสนดีและประเสริฐครับ สวัสดีครับ